ผมนายแพทย์ธนินิต ลีลพันธ์ อยู่ภาควิชาออร์โธปิดิกส์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เคยเป็นศิษย์เก่าคณะแพทยศาสตร์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับเป็นปีที่เข้าปีที่หนึ่งนะครับ จนปัจจุบันนี้ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่นี่ สมัยเริ่มต้นแรกสุดเนี่ยก่อนที่จะมาเรียนแพทย์เนี่ยตั้งแต่เป็นเด็กแล้วนะอายุประมาณสักหกขวบเจ็ดขวบเนี่ยก็ตอนนั้นผมไม่สบายไม่สบายหนักเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงของแขนและขาแล้วก็ที่บริเวณของตานะตอนนั้นก็รักษาอยู่มานานเหมือนกันครับที่ประทับใจก็คือว่าเขาเอาเราเนี่ยไปเป็นเหมือนกับเป็นอาจารย์แพทย์ไปให้นักศึกษาแพทย์ไปให้อาจารย์เนี่ยสัมภาษณ์พอสัมภาษณ์เสร็จก็รู้สึกว่าดีกับอาชีพแพทย์นะก็อยากจะมาเป็นหมอในอนาคตก็เลยตั้งใจว่าตั้งแต่เด็กตั้งแต่ตอน เจ็ดแปด ขวบแล้วว่าเออในอนาคตเนี่ยอยากจะมาเป็นหมอนะครับแล้วก็ถามว่าเอ๊ะทำไมถึงอยากจะมาเรียนที่เชียงใหม่ทำไมไม่อยากไปเรียนที่กรุงเทพหรือว่าที่อื่นเพราะว่าเชียงใหม่นี้ที่นี่เป็นบ้านเกิดของผมเองอันที่หนึ่งและอันที่สองเนี่ยคือที่เชียงใหม่เองเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้าที่ใดในประเทศไทยนี้นะครับสถาบันมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยก็เป็นอันดับต้นๆของประเทศเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่าสถาบันแห่งนี้จะต้องสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถเป็นแพทย์ที่ดีออกมาได้ครับ สมัยปีหนึ่งที่เข้ามาที่คณะแพทยศาสตร์เข้ามาเนี่ยก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับที่ร่วมกันทำสิ่งที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือได้เรียนกับอาจารย์ใหญ่นะซึ่งตอนนั้นเรียนกับอาจารย์ใหญ่ก็คือเป็นร่างของคนเราที่เสียชีวิตแล้วแล้วก็ท่านอุทิศร่างกายมาให้แพทย์ได้เรียนไม่ว่าจะเป็นการฝึกผ่าตัดฝึกผ่าศพแล้วก็เพื่อศึกษาเรื่องของกายวิภาคต่างๆของร่างกายซึ่งตอนนั้นก็มีความตื่นเต้นมากในการที่ในช่วงที่เราไปเรียนตอนแรกนะฮะ สิ่งสำคัญที่สุดเวลาเราขึ้นหอผู้ป่วยเนี่ยก็คือประสบการณ์ที่ได้จากการที่เราเรียนรู้จากอาจารย์เรียนรู้จากผู้ป่วยแล้วก็เรียนรู้จาก ญาติของคนไข้นะครับว่าในแต่ละรายเนี่ยความความยากง่ายของโรคไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลรวมถึงความยากง่ายในการที่จะเข้าใจสภาพจิตใจของคนไข้ญาติคนไข้ก็มีความแตกต่างกัน
วันนี้มีอาการอะไรมาเหรอครับผม
คือผมรู้สึกเจ็บหน้าอกอะครับ
เจ็บหน้าอกนะครับผม เจ็บตำแหน่งไหนอะครับ ตรงกลางอกนะครับผม
ครับ
เอ่ออาการเจ็บนี้พักแล้วหายไหมครับผม
ก็มันก็หาย
หายไปเนาะ
บ้างครับ
ก็โอเคเดี๋ยวขอเชิญไปที่ห้องตรวจหน่อยนะครับ
พอหลังจากนั้นขึ้นคลินิกปุ๊บเนี่ยพอปีหกปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องไปฝึกงานต่างจังหวัดละนะฮะซึ่งจากความรู้ที่เราเรียนมาเราก็จะต้องไปฝึกงานต่างจังหวัดเนี่ยว่าไปฝึกตามโรงพยาบาลต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่เชียงรายลำปางหรือว่าที่น่านนะเราก็จะมีโอกาสได้หมุนเวียนไปตามแผนกต่างๆซึ่งพอไปในแต่ละที่เนี่ยเราก็ต้องไปปรับตัวกับรุ่นพี่กับวัฒนธรรมของแต่ละโรงพยาบาลที่มีความแตกต่างกันอีกไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลจังหวัดหรือเป็นโรงพยาบาลชุมชนก็มีประสบการณ์ต่างๆมากมายนะครับในช่วงที่เรียนอยู่ค่อนข้างเยอะ สิ่งสำคัญที่สุดในของวิชาชีพเนี่ยก็คือว่าหนึ่งอย่างน้อยสุดเนี่ยผมว่าเราได้ช่วยเหลือคนไข้นะการช่วยเหลือคนไข้ก็คือการทำบุญอยู่ทุกวันพอเราทำบุญอยู่ทุกวันนี้มันก็มีความสุขอยู่ที่ใจของเราแล้วถึงแม้ร่างกายเราจะเหนื่อยบ้างแต่การที่ได้ช่วยเหลือคนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดนะครับ งั้นถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตเนี่ยผมว่าทุกคนเนี่ยถ้าเกิดสามารถคำนึงถึงเป้าหมายของชีวิตต่างๆได้ดีผมเชื่อว่าทุกคนถ้าเกิดทำอาชีพต่างๆไม่ว่าจะอยู่ในคณะไหนก็ตามเรามีเป้าหมายตรงนั้นเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ครับ
เด็กรุ่นใหม่ในปี ห้าเก้า นั้นเนี่ยจะได้รับการเรียนในหลักสูตรใหม่ ซึ่งในหลักสูตรใหม่นั้นเนี่ยเน้นเรื่องของการสามอย่างด้วยประการด้วยกันคืออย่างที่หนึ่งคือเรื่องของงานที่ว่าภาษาอังกฤษเราจะเน้นการใช้ภาษาอังกฤษค่อนข้างมาก ในปี สอง สาม สี่อะไรเหล่านี้เป็นต้นก็จะทำอาจารย์จะสอนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วในกลุ่มย่อย พี บี แอล นะครับก็จะสอนให้นักศึกษาเนี่ยพูดคุยเป็นภาษาอังกฤษด้วย ประการที่สองคือเรื่องของการที่ว่าเราอยากให้นักศึกษาแพทย์ที่จบจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้นเนี่ย มีความรู้มีประสบการณ์ทางด้านการทำวิจัย เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มสอนความรู้ด้านการวิจัยเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นเราคาดหวังว่าหลังจากที่ นักศึกษาแพทย์ที่จบจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ไปเนี่ยจะสามารถทำวิจัยต่อไปได้ ประการที่สามคือ เรา จัดการเรียนการสอนเป็นแบบ personalized education หมายความว่านักศึกษาแพทย์ชอบที่จะเรียนวิชาอะไรหรือตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นแพทย์ด้านไหนเนี่ย เราก็จะ มีช่วงที่เรียกว่า elective หรือวิชาเลือกเนี่ยนะฮะเช่นอนาคต แพทย์ท่านนั้นเนี่ยอยากจะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัด ก็อาจจะ elective ด้านการผ่าตัดไปเรื่อยๆจนจนจบนะจบการเป็นนักศึกษาแพทย์ แล้วก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดต่อไปในอนาคตนะครับ ครับก็อยากจะชวนนักศึกษานะครับทุกท่านนะครับที่สนใจครับเลือกเรียนแพทย์เชียงใหม่นะครับ เราพร้อมที่จะ ทำให้ท่าน เป็นแพทย์ที่ดี แพทย์ที่เก่งมีความสามารถมีประสบการณ์ และก็เป็นมีชื่อเสียงต่อไปในอนาคตครับ